กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Hello English กับครูแนนนะคะ รายการสอนภาษาอังกฤษที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังเก่งภาษาอังกฤษ เพิ่มเติมความรู้พัฒนาไปด้วยกันแบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์ครูแนนนั่นเองนะคะ ใน อี พี ก่อนๆนะคะ คุณผู้ฟังก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษกันไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เช่นเดิมครูก็เอามาฝากกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยสิ่งที่ครูมาฝากกันก็คือการแสดงความยินดีนั่นเองนะคะ การแสดงความยินดีในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้กันยังไงพูดแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ สมมติว่าถ้าเราต้องการที่จะแสดงความยินดีกับคนใดก็ตามนะคะ เวลาเราจะอวยพรนะคะในในในช่วงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จนะคะ ได้ทุนการศึกษาได้มีการเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าใดๆก็ตามที่เราอยากจะอวยพร หรือเราอยากจะแสดงความยินดีกับเขานะคะ คุณผู้ฟังสามารถใช้ pattern นะคะ เป็นคำว่า congratulations นะคะ แล้วอย่าลืมเติม s ด้วย คำว่า congratulations ตัวนี้สะกดด้วย C O N G R A T U L A T I O N C O N G R A T U L A T I O N นะคะ คำนี้เนี่ยนะคะ congratulations แล้วอย่าลืมเติม s นะคะ เราสามารถย่อได้นะ เราย่อเป็น congrat ก็คือ C O N G R A T แล้วอย่าลืมเติม s เหมือนเดิมนะคะ เหมือนสมมติอ่ะอย่างใครฟังครูอยู่ แล้วตอนนี้กำลังเรียน แล้วอาจจะต้องไปทำป้ายให้รุ่นพี่นะคะ ป้ายแบบพวก cut out พวกอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะ ต้องใส่ s ด้วยนะคะ เพื่อแสดงถึงความรู้ของเรา นี่นะคะ เรียนกับครูแล้วต้องแบบได้นะ congratulations ต้องมี s ด้วยนะคะ congrats เติม s ด้วย คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นอ่ะถ้าใครยังอยู่ในวัยแบบ Gen U อ่ะนะคะ อยู่ในช่วงที่ยังเป็นแบบในวัยแบบ สิบ กว่าๆถึง สี่สิบ กว่าๆแบบนี้นะคะอ่าเราจะได้ใช้ Facebook อ่ะหรือจริงๆกูว่าเดี๋ยวนี้คนที่ใช้ Facebook นี่ก็ ห้าสิบ กว่าละนะคะ แน่นอนเราใช้พวก ไลน์ ใช้ Facebook แต่ ไลน์ เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นแต่ Facebook เนี่ยนะคะมันจะมีบางทีส่งสติกเกอร์ใช่ไหมคะ เวลาเราจะแสดงความยินดีเนี่ย คุณผู้ฟังลองสังเกตนะ ภาษาอังกฤษจริงๆมันไม่ยากนะ เราลองสังเกตในชีวิตประจำวัน มันจะเป็นคำว่า congrats แล้วก็เติม s ให้เรา เห็นไหมคะ มันจะเป็น congrats นะ แล้วก็มีมีรูปโป่งเย่ๆ หรือมีพวกแบบเอ่อ celebrate แบบนี้นะคะ พวกแบบถือที่ยิงพลุอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เรียกว่า congrats แล้วจริงๆมันจะมีหนึ่งตัวที่เป็น preposition ที่ใช้คู่กับเขานะคะ คือคำว่า congratulations on congratulations on นะคะ ใช้คำว่า on นั่นเอง อ่ะ ทีนี้พอเราได้ pattern ละว่า โอเค เมื่อไหร่เราจะต้องการ say ว่า โอเค ฉันแสดงความยินดีกับเธอนะ ยินดีในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้พูดเป็น pattern ว่า congrats หรือ congratulations เราก็ตามที่ on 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 นะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ สมมติเพื่อนมาเล่าให้เราฟังว่าแกเราได้เลื่อนงานใหม่ นี่เลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนแบบได้ไปอยู่ในยศหรือว่าลำดับขั้นที่สูงขึ้น ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า promotion นะคะ คำนี้ที่แปลว่าเลื่อนตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่า promotion ดังนั้นนะคะ เราสามารถใช้เป็นคำว่า congratulations on your promotion congratulations on your promotion อ่ะ สมมติเพื่อนเราชื่อ สมปอง เราก็บอกว่า สมปอง Congratulations on your promotion สมปอง Congratulations on your promotion นะก็แปลว่ายินดีด้วยนะจ๊ะกับการได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ของเธอนะคะคำนี้อ่ะครูเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาเราเจอคำว่า promote P R O M O T E นะคะ จริงๆเป็น verb นะคะแปลว่าสนับสนุนอ่า promote จริงๆเหมือนคำว่า help นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นมันจะใช้ในการช่วยเหลือที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ ภาษาอังกฤษมีหลายคำเหมือนภาษาไทยเลยเวลาเราพูดช่วยเหลือเนี่ย มันก็มีช่วยหลายแบบช่วยเหลือชีวิตช่วยด้านการเงินช่วยเอ่ออะไรแบบนี้ถูกไหมคะ ภาษาอังกฤษเวลาเราพูดเรื่องการเงิน เราจะเรียก finance เคยได้ยินไหมนะคะเราก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นการแบบทำ promotion เนี่ยทุกคนเคยได้ยินคำนี้เนาะ promotion มันมาจาก verb ตัวนี้ค่ะ มาจากคำว่า promote นะ promote ที่แปลว่าสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แล้วเราทำ promotion มันก็แปลว่าการสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ถ้าในภาษาของการงานค่ะคำว่า promotion ก็แปลว่าการเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง เห็นไหมคะ promote กับ promotion นะแปลว่าเลื่อนตำแหน่งนะคะอ่าดังนั้น congratulations on your promotion congratulations on your promotion แปลว่ายินดีด้วยนะกับการเลื่อนตำแหน่งของคุณนะคะอ่าทีนี้มาดูบ้างสมมติว่าเพื่อนนะคะหรือนักเรียนหรือน้องเรานะคะหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยสอบติดค่ะ เราก็ใช้คำว่า congratulations on แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เขาผ่านนะคะ ซึ่งอ่ะบางทีอาจจะบอกว่าเออเรากำลังนึกเอ๊ยยังไงดีนะ สอบติดภาษาอังกฤษได้ยังไงนะคะ เราเรียกแบบนี้ค่ะ เราพูดว่า congratulations on your passing the entrance examination on ทันไหมคะ your passing อ่ะลองพูดตามครูได้เลย congratulations on your passing the entrance examination เอาใหม่ค่ะ congratulations on your passing the entrance examination the entrance examination คำว่า entrance examination ก็คือ admission นั่นเองนะคะ ก็คือสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็อุ๊ย ดีใจด้วยนะ กับการที่สอบติดได้นะ ที่ you passing pass ก็คือผ่านค่ะนะคุณผู้ฟังเก็บไว้ใช้ได้คำว่า pass ก็คือผ่านการสอบนะคะ ผ่านการสัมภาษณ์ผ่านใดๆก็ตามเราเรียกว่า pass นะคะ หรือว่าบางทีออกเสียงว่า pass ก็ได้ ออกได้สองแบบ pass กับ pass ออกแบบอังกฤษอเมริกาจะออกไม่เหมือนกันนะคะ ก็ congratulations on your passing the entrance examination หรือบางครั้งอาจจะไม่ใช่เรื่องของการสอบผ่านนะ อาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เขาทำสำเร็จ เราสามารถใช้ตรงตัวได้เลยค่ะ พูดว่า congratulations on your success on your success นะคะคำว่า success ตัวนี้ก็แปลว่าความสำเร็จอ่ะไม่ได้เลยนะคะ ครูต้องสอนด้วยนะ ตัวนี้พอเจอแล้ว คุณผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับคำว่า succeed สะกดค่ะ S U C C E E D succeed ตัวนี้เป็น verb นะคะคำว่า succeed อ่าบางคนอาจจะแบบอุ๊ย เคยได้ยินในชื่อหนังอ่ะ succeed อันนั้นเขาจะสะกดเป็น suck S U C K suck ที่แปลว่าห่วยนะคะ แล้วก็ seed S E E D seed ที่แปลว่าเมล็ดพันธุ์ จริงๆเขาก็ต้องการจะล้อกับเสียงตัวนี้แหละว่า succeed แปลว่าสำเร็จนะคะ เป็นกริยาที่แสดงความสำเร็จว่า I succeed in my life อย่างนี้ก็ได้ค่ะ I succeed in my life ฉันประสบผลสำเร็จในชีวิตเห็นไหมคะ I succeed in my life แต่ถ้าเป็น suck seed ที่ครูบอกว่าเป็นชื่อหนังเมื่อกี้นะคะ อันนั้นมันแปลว่าเมล็ดพันธุ์ห่วยนะคะ เออ succeed โอเค ทีนี้ succeed เนี่ย เวลาเรายังจำจำได้ไหมคะ ครูสอนเวลาจำเนี่ยจำศัพท์ต้องจำเป็น family ถูกไหมจำเป็นก้อนๆจำเป็นกลุ่มๆ succeed ค่ะ เป็นกริยาของมัน เวลาเราใช้คำว่า success success S U C C E S S นะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นนามนะคะ success ตัวนี้แปลว่าความสำเร็จ มีอีกตัวหนึ่งค่ะคำว่า successful successful ถูกไหมคะคำว่า successful ตัวนี้จึงเป็น adjective ของมันค่ะ เป็นคำคุณศัพท์นะที่แปลว่าซึ่งประสบความสำเร็จ และเราสามารถเอาไปขยาย verb ได้นะคะ ใน อี พี ที่เราครูสอนไปแล้วนะ เรื่อง adverb นะคะ เรามักจะตรงลงท้ายด้วย ly ค่ะ ly ly successfully ตัวนี้จึงแปลว่าอย่างประสบความสำเร็จ ทีนี้ในคำว่า congratulation เนี่ยนะคะเขาบอกว่า congratulations on success on มันตามด้วยนามค่ะแปลว่าเรายินดีด้วยนะคะกับความประสบความสำเร็จของคุณ สมมติว่าเราเจอคนที่เขาเรียนจบค่ะ ถ้าสำเร็จการศึกษา อ่าครูให้ศัพท์วันนี้เหมือนเป็นการสอนศัพท์ละกันนะคะ ก็คือสอนให้เอาไปใช้คู่กับคำว่า congratulations on ให้ได้นะคะ เราเรียกว่า graduation graduation G R A D U A T I O N G R A D U A T I O N graduation ตัวนี้ว่าจบการศึกษานะคะ สมมติเราไปเจอน้องเราหรือว่าอ่ะลูกเราอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสมมติเรามีแฟนเป็นชาวต่างชาติ เขามีลูกเราประสบความสำเร็จเรียนเสร็จเราก็พูดว่า congratulations on your graduation congratulations on your graduation อ่ะลองพูดตามครูดีกว่าค่ะ congratulations on your graduation แปลว่าเออยินดีด้วยนะที่เรียนจบนะคะจบการศึกษานะคะ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะครูลองตั้งโจทย์ เอ๊ะมีคนได้ทุน มีคนได้ทุน ภาษาอังกฤษทุนเรียก scholarship scholarship อ่ะครูสอนเพิ่มนะคะ เป็นไวยากรณ์ที่ภาษาอังกฤษเวลาเราพูดกับทุนการศึกษาจำไว้นะคะ เอาไปใช้เลยเราเรียกว่า win win แปลว่าชนะค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราต้องมีแข่งกับคนอื่นถูกไหมคะ ดังนั้นเวลาเราจะยินดีกับสิ่งนี้ให้เราพูดว่า congratulations on your winning the scholarship congratulations on your winning the scholarship you are winning winning ก็คือการชนะมา you are winning the scholarship สมมติอ่ะเป็นครูนาแล้วกัน สมมติครูได้ทุนการศึกษาไปเรียนต่อเมืองนอกค่ะ ทุกคนที่เป็นนักเรียนครูก็เดินเข้ามา เราก็บอกครูว่า ครูแนน congratulations on your winning the scholarship พี่แนน congratulations on your winning the scholarship Nan congratulations on your winning the scholarship เห็นไหมคะเราก็จะเรียกชื่อก่อนแล้วก็พูด congratulations on ไปเลยง่ายมากนะคะ ถัดไปสมมติว่าเราไม่ใช่ได้ทุนอ่าแต่เราชนะรางวัลอะไรมาสักอย่าง เช่นอ่าสมมติสมศรีค่ะ เพื่อนเราไปประกวดนักร้องนะคะไปประกวดงานวัดนี่แล้วก็ร้องเพลงนะคะร้องลูกทุ่งชนะเลยนะคะเราก็เดินเข้าไปสมศรี congratulations on your winning the prize ได้ไหมคะ winning the prize ใช้ win เหมือนกันนะ เห็นไหมคะ win win ตัวนี้เนาะเวลาคุณผู้ฟังใช้ win จะตามด้วยทุนการศึกษา ใช่ไหมคะ win แปลว่าชนะมาเนาะหรือว่าเป็น prize ก็ได้ที่เป็นแบบรางวัลนะคะ Congratulations on your winning the prize. Congratulations on your winning the prize. หรือนะคะเราอาจจะไม่ได้เป็นแบบ congratulation นะคะเราอาจจะพูดว่า I'm glad I'm glad ฉันยินดี I'm glad ทันไหมคะสะกดด้วย G L A D glad I'm glad I'm glad แปลว่าฉันดีใจจังเลยที่คุณทำได้ I'm glad you did it. I'm glad you did it ได้ไหมคะ I'm glad you did it ไหนลองพูดตามครูสิคะ I'm glad you did it. I'm glad you did it เก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ สมมติเราแอบกุ๊กกิ๊กมีแฟน นี่ สมมติเรามีแฟนเป็นต่างชาตินะคะแล้วเราก็แบบโอ้ยอยากดีใจกับเขาจังเลย เราก็พูดว่า I'm glad you did it ดีใจนะที่คุณทำสิ่งนี้ได้ I'm glad you did it. I'm happy for you. I'm happy for you เออมีความสุขมากเลยนะคะกับเรื่องนี้ หรือสมมติว่าเราอ่ะมาทีนี้เราไม่ยินดี เราจะแสดงความยินดีฝากผ่านครูบอกให้ เราพูดว่า please give ไหนลองพูดตามครูสิคะ please give give ที่บอกให้ค่ะ please give him my congratulations. Please give him my congratulations. Him ในที่นี้ก็คือผู้ชายนะ สมมติเอาใหม่เราเปลี่ยนเป็นผู้หญิงก็เป็น please give her ทันไหมคะ Please give her my congratulations. Please give her my congratulations. ไอ้ตรง him กับ her อ่ะคุณฟังลองนึกตามครู please give แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด my congratulations ถูกไหมคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนคนได้นะ เช่น สมมติเราจะยินดีไปกับลูกชายเขา เราก็พูดว่า please give your son my congratulation. Please give your son my congratulation. ยินดีกับภรรยาเขาค่ะ Please give your wife my congratulation. Please give your wife my congratulation. หรือเราเปลี่ยนเป็นชื่อคนก็ได้ค่ะ Please give Nan my congratulation. เอ้ยแกฝากไปบอกแนนด้วยว่าเรายินดีกับเขามากเลย Please give Judy my congratulation. บอก Judy ด้วยนะว่าฉันยินดีด้วย เข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะ เราสามารถส่งต่อได้ทันไหมเอ่ย Please give แล้วก็ตามด้วยคนนะคะ my my คือของฉันเนาะ congratulations อ่ะทีนี้ถ้าเราไปอวยพรคนอื่น แน่นอนนะคะ เขาจะต้องตอบกลับเรา หรือเช่นเดียวกัน ถ้ามีคนมาอวยพรเรา หนูอย่านิ่งนะ คุณผู้ฟังอย่านิ่งนะ ไม่ใช่ก็บอก congratulations แล้วเราก็ยิ้มเฉยๆไม่ได้นะ เราควรจะ say thank you thank you ได้ไหมคะ Thank you very much. Thanks a lot. Thank you for แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เขาให้มา Thank you for your congratulation. Thank you for your gift. Thank you for your present เขาอาจจะให้ของขวัญเราก็ได้ ได้ไหมคะ Thank you. Thank you very much. Thanks a lot. Thank you for แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เขาให้มานะคะ หรืออะไรก็ตามที่เขาพูด อะไรที่เขาบอก Thank you for your congratulations. Thank you for your present. Thank you for your gift นะขอบคุณสำหรับของขวัญ ถัดไปครูมีตัวอย่างมาค่ะ มาเรามาลองฝึกกันนะคะ สมมติเดี๋ยวคุณผู้ฟังลองพูดตามครูนะคะ จะได้จำได้นะ สมมติครูมีเอ่อเคที่ ชื่อดูเป็นฝรั่งนิดนึงนะคะ กะทิก็ได้อ่ะคุณผู้ฟังเปลี่ยนเป็นกะทิกับไบรอันนะคะนั่นเคที่กับไบรอันสถานการณ์ค่ะ คุณผู้ฟังลองมานึกนะคะอ่ะเดี๋ยวลองสลับกันดูนะ สมมติครูเป็นครูเป็นไบรอันละกัน ให้คุณผู้ฟังเป็นเคที่นะ จะได้ง่ายหน่อย ให้คุณผู้ฟังเป็นเคที่ค่ะ และเคที่จะมาบอกกับไบรอันว่าอ่าฉันยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งของเธอจังเลย ฉันยินดีกับการเลื่อนตำแหน่งของเธอจังเลย อ้าวมาค่ะ เราต้องพูดว่า congratulations on your promotion. Congratulations on your promotion. โอเคครูเป็นไบรอันนะ ครูบอกว่า Thank you very much. I'm really glad. What a good opportunity it is. Thank you very much. I'm really glad. What a good opportunity it is. อ่ะครูบอกอุ้ยขอบคุณมากเลย I'm very glad. I'm really glad แบบดีใจมากอ่ะ What a good opportunity it is. What a good opportunity it is. คำว่า opportunity ค่ะ ครูสะกดให้ฟังนะ คุณฟังเรียนคำศัพท์ไปด้วยกันนะคะ O W P O R T U N I T Y O W P O R T U N I T Y opportunity นะคะ ตัวนี้แปลว่าโอกาสนะไบรอันเนี่ยก็บอกว่า what a good opportunity it is เวลา what a good opportunity it is นะคะ it is ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาไม่ได้พูดว่าอะไรนะคะเขาไม่ได้ถามคำถามแบบนี้ แต่เขาบอกว่า โหผู้ฟังจำไว้นะคะ ประโยค pattern ที่มันเป็นแบบนี้ เวลาเรามี what a what a เนี่ยนะคะเราก็ตกใจตื่นเต้นเนี่ย มันจะแปลว่า โห มันช่างเป็นโอกาสที่ดีซะนี่กระไรประมาณนี้ค่ะ โห มันเป็นโอกาสที่ดีจังเลยอะไรเงี้ย สมมติอะสมมติครูบอกว่า เออมันช่างเป็นโอกาสบังเอิญอะ opportunity จะเป็นโอกาสทางด้านการงานกับการเงินนะ แต่ว่าถ้าเป็นบังเอิญเนี่ยเราจะเรียก chance เช่นครูถูกหวยอ่าซื้อลอตเตอรี่นะคะ ฝันฝันมีคนมาเข้าฝันนะคะ แล้วครูก็ถูกหวยนะครูก็บอกว่า what a good chance it is. What a good chance it is. What a good chance it is. มันช่างเป็นโอกาสบังเอิญที่ดีจังเลยอะซันนี่ก็ไรประมาณนี้โหมันเป็นโอกาสที่ดีจังเลยอะแปลประมาณนี้ค่ะ ได้ไหมคะ what a อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดีๆค่ะ แล้วก็ตกใจ นะ ตัวนี้เป็น pattern ของการแสดงประโยคอุทานไม่ใช่คำถามนะคะ อันนี้เป็น pattern ใหม่นะ ที่คุณผู้ฟังอาจจะไม่คุ้นนะคะ เอาละสลับกันบ้างสลับกันบ้าง สมมติว่าครูเป็นเคที่ค่ะ Congratulations on your new promotion Brian Brian จ๋าดีใจมากที่เธอได้เลื่อนตำแหน่ง อ่า Brian ต้องตอบกลับว่าอะไรคะ Thank you very much. Thank you. Thanks a lot หรือ Thank you for your congratulation จำได้ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ สลับอีกนะ สลับอีกนะ สมมติว่าอ่ะให้คุณผู้ฟังเป็นเคที่อ่ะเคที่เคที่บอกว่าอ่ะหวังว่าคุณคงจะสนุกกับงานอ่ะภาษาอังกฤษพูดยังไงดี หวังว่าคุณคงสนุกกับงาน ความหวังค่ะ ภาษาอังกฤษความหวังเรียก hope ถูกไหมคะ H O P E hope หวังว่า คุณ คุณคืออะไรคะ you สนุกค่ะ เพลิดเพลิน N อะไรเอ่ย N อะไร enjoy เก่งมากนะคะ enjoy งานของคุณค่ะ your work ก็เป็น hope you enjoy your work. Hope you enjoy your work นะคะหวังว่าคุณคงจะเพลิดเพลินสนุกกับงานของคุณนั่นเอง เอาอีกค่ะ เรามาลองเปลี่ยนกันบ้างนะคะ ลองมาสลับดูว่าสมมุติ สมมติครูให้เป็นแคตตี้ แคตตี้บอกว่า Hey Sam, I heard that you took a test to get the uh, scholarship to continue the master degree in Japan. Hey Sam เอาคุณผู้ฟังเรามาช่วยครู Hey Sam แปลว่าอะไร สวัสดีจ้าแซมถูกไหม Hey Sam สวัสดีจ้าแซม I've heard that heard ตัวนี้แปลว่า hear ค่ะ hear ก็คือได้ยิน I've คุณครูพูดว่า I've สังเกตเสียงครูดีๆนะ I've มี v ด้วยตัวนี้คือตัวย่อของ have เนอะ I have heard นั่นเองนะคะ ฉันได้ยินมาว่า you took a test you took a test test ก็คือทดสอบถูกไหมคะ to get the scholarship อ่ะคำนี้ต้องแปลได้ครูสอนไปแล้ว scholarship คือทุนการศึกษา โอเค Sam, I've heard that you took a test to get the scholarship to continue the master degree in Japan คำว่า master degree ค่ะ อ่าครูช่วยนะคะคำว่า master degree ตัวนี้แปลว่าปริญญาโทค่ะ อ่าลองดู Sam, I heard that Sam ฉันได้ยินมาว่า you took a test to get the scholarship คุณไปทดสอบเพื่อทำไม ได้ทุนการศึกษา to continue the master degree in Japan เพื่อไปศึกษาต่อ master degree ค่ะปอโท in Japan ญี่ปุ่นถูกต้องนะคะ ก็บอกมาแบบนี้ แซมก็บอกว่า yes I did. Yes I did แสดงว่าใช่ไหม ใช่ แคตตี้จึงบอกว่า how did you do that? How did you do that? แล้วคุณทำมันยังไงอ่ะ How did you do that? How did you do it ก็ได้ค่ะ คุณทำยังไงอ่ะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ How did you do ก็คือเหมือนถามว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แบบนี้ได้ เนาะแซมก็ตอบว่า It was so difficult, but I did it myself.
It was so difficult but I did it my best นะก็คือบอกว่า อุ๊ย มัน difficult คุณผู้ฟัง difficult แปลว่าอะไร ยากถูกไหม It was so difficult มันยากมากเลยอะ but I did it my best แต่ฉันก็ทำด้วยความสามารถแบบเต็มที่ถูกไหมคะเนาะเขาก็ทำแบบเต็มที่เลย ก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็บอกว่ายากนะ แต่ว่าก็ตั้งใจทำอะแคตตี้จึงบอก Are you excited? Are you excited? อุ๊ย ตื่นเต้นไหมอะ Are you excited? Exciting excited นะคะอ่ะครูเพิ่มตรงนี้ให้นิดหนึ่ง ถ้าคุณผู้ฟังเจอคำว่า exciting E X C I T I N G ค่ะ exciting exciting ตัวนี้จะบอกว่าน่าตื่นเต้นนะ แต่ถ้าคุณผู้ฟังไปเจอ excited นะคะ E X C I T E D excited ตัวนี้จะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นละนะ ting ting แปล ing ing แปลว่าน่า s s แปลว่ารู้สึกนะคะ ไว้เดี๋ยวครูจะเอา verb กลุ่มนี้มาสอนคุณผู้ฟังด้วยนะคะ จะได้พอทำความรู้จักกับเขาเนาะ ไม่งั้นเราจะรู้จักแค่ว่า ing ing กำลังทำ ed เป็นอดีตไม่ใช่นะคะ มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ ing ing แปลว่าน่าและ ed แปลว่ารู้สึกนะอ่ะ Are you excited? ถามว่าหุยรู้สึกตื่นเต้นไหมอะคุณผู้ฟังว่าแซมจะตื่นเต้นไหมคะ ไปสอบตื่นเต้นไหมแน่นอนก็เลย yay yay I'm so excited yay I'm so excited โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะแคทตี้ถามอีกว่า When will you know the result? When will you know the result? When ก็คือถามว่าเมื่อไหร่ถูกไหมคะ When will you know the result? แล้วเมื่อไหร่ที่จะรู้ผลล่ะ เวลาเราถามว่า when อ่าคุณผู้ฟังลองนึกตามนะคะ ฟังบทสนทนาที่ครูเอามาฝากแล้วนึกตามไปด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถามว่า when นะคะ เราจะต้องตอบเป็นเวลาถูกไหมวันไหน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ หรือว่ากี่โมงนั่นเองนะคะแซมก็เลยบอกว่า next Monday next Monday ก็คือ อ๋อ จันทร์หน้า แคตตี้บอก oh I see I'm excited for you I see I'm excited for you อุ้ยฉันเข้าใจละอุ้ยตื่นเต้นแทนเธอจังเลยอ่ะ เห็นไหมคะ I'm excited for you I'm excited for you แปลว่าฉันตื่นเต้นแทนเลยอ่ะนะคะ excited for you เนี่ยแปลว่าตื่นเต้นแทน พอมาถึงวันจันทร์ค่ะ อ่า มามามาถึงวันจันทร์ แซมก็มาบอกผลค่ะ Hey Kathy I got the scholarship แคตตี้ฉันได้ทุนแล้วจ้า คุณผู้ฟังเป็นแคตตี้คุณผู้ฟังต้องพูดไงคะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับเขาใช่ไหมแสดงความยินดีพูดได้หลายแบบมากใช้ congratulations on จำได้ไหมคะ หรือ I'm glad you did it I'm happy for you ได้เลยถูกไหมคะ อ้าวแคตตี้จึงบอก oh my god I'm happy for you oh my god เห็นไหมต้องมีเสียงแบบนะ oh my god I'm happy for you ว้าว ดีใจจากเธอจังเลยอ่ะ อ่ะ เหมือนเดิมแซมได้รับการแสดงความยินดีแซมต้องตอบว่าอะไรคะ เก่งมาก thank you นะคะ จะเป็น thank you thank you thanks a lot หรือ thanks ก็ได้นะคะ ขอให้ได้ขอบคุณ เคที่จึงบอกว่า your parents must be proud of you your parents must be proud of you Your parents must be proud of you. Your parents must be proud of you. พูดเราๆได้เป็น Your parents must be proud of you นะก็คืออุ๊ยพ่อแม่เธอจะต้อง proud ก็คือภูมิใจ อุ๊ยพ่อแม่ต้องภูมิใจเธอแน่เลยอ่ะแซมแซมก็ yes I'm going back home to tell them now. Yes, I'm going back home to tell them now นะคะก็คือ I'm going back home ทำอะไรเอ่ยกลับบ้านถูกไหมคะ to tell them now จะไปบอกตอนนี้เลยนั่นเองนะคะ คาตี้ก็บอกว่า cool cool C O O L cool cool ในที่นี้ค่ะ ปกติคุณผู้ฟังจะเจอ C O O L cool เนี่ยแปลว่าเย็นใช่ไหม so cool แปลว่าเย็นนะคะอ่าทีนี้เวลาฝรั่งเขาใช้กันเนี่ยนะคะ มันสามารถเป็นเหมือนสแลงค่ะ เวลาเราใช้คำว่า cool C O O L cool cool เวลาพูดให้ออกเสียง L นิดนึงค่ะเป็น cool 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 แล้วก็ l นะคะ cool นะเหมือนที่เวลาเราบอกว่า cooler cooler ใช่ไหมคะกดน้ำจาก cooler ก็เป็นที่เก็บความเย็นแบบนั้นนะคะ เป็นกระติกเป็นถังน้ำที่เก็บความเย็น ทีนี้เวลาเราใช้ cool ค่ะ นอกจากมันแปลว่าเย็นอย่างที่คุณฟังเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะ มันยังสามารถเป็นสแลงแปลแล้วดูแบบ chic chic cool cool แบบดูเก๋ๆดูเท่ๆ ดูเจ๋งอะค่ะ มันแปลประมาณนี้แปลว่าเจ๋ง เยี่ยมอะไรอะค่ะ เลิศประมาณนี้ Cool. Please say hello to them for me. Please say hello to them for me. อันนี้จะคล้ายๆกับเมื่อกี้ว่าฝากแนะนำใช่ไหมคะ เราจะใช้เป็นคำว่า please จำได้ไหมที่ครูสอนเมื่อกี้ please give แล้วก็ตามด้วยคน my congratulation เห็นไหมคะ เวลาการที่เราจะฝากอะไรให้เราใช้คำว่า please ขึ้นก่อนขอร้องเนาะแล้วก็ give คนแล้วก็อะไรสักอย่าง อันนี้เขาบอกว่า please say hello to them ก็คือกรุณาพูดสวัสดีแก่พวกเขา for me ให้ฉันด้วย ก็คือฝากสวัสดีพ่อแม่ด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ทำไมเอ่ยแซมบอกว่า I'm going back to home I'm going back home to tell them now ใช่ไหมคะ จะไปบอกตอนนี้เลยแคตตี้จึงบอกว่า โอเค cool cool คือเจ๋งไปเลยเธอ Please say hello to them for me. Please เออ please say hello to them for me ได้ไหมคะ ดังนั้นได้pattern นะ เอาไปฝากสวัสดีพ่อแม่เพื่อนได้นะคะ Please say hello to them for me. Please say hello to them for me. ฝากสวัสดีด้วยนะ แทนฉันหน่อย สมมติอ่ะเราจะบอกพูดขอบคุณแทนฉันด้วยก็เป็น please say thank you เห็นไหมคะ เราเอามาประยุกต์ได้เลย ก็เป็น please say thank you to them for me พูดขอบคุณให้กับพวกเขาแทนฉันด้วย ฝากขอบคุณหน่อย ดังนั้นเราจะฝากอะไรอีกอ่ะสมมติพี่เรากลับบ้านเราไม่ได้กลับ เราก็บอกว่า please say I love them for me อ่าอย่างนี้ก็ได้ please say please say I love them for me พี่ฝากไปบอกว่าฉันรักพวกเขาหน่อยนะ ให้ฉันด้วย แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ เราก็ประยุกต์ได้เลย please say อะไรก็ว่าไป please give ก็คือให้หน่อย ถูกไหมคะ please give ตามด้วยคนแล้วก็ตามด้วยอะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือ please say say พูดว่าอะไรล่ะ to them ให้กับพวกเขา for me ให้กับฉัน ถูกปะให้พูดแบบนี้กับพวกเขา พูดสิ่งนี้กับพวกเขา พูดว่ารักกับพวกเขา for me ให้ฉัน นะคะเสร็จแล้วอ่าชาบอก yes sure I will see you later yes sure I will see you later ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะบอกให้นะ yes sure นะคำว่า sure sure ตัวนี้ก็คือ sure นั่นแหละที่คนไทยพูดกัน sure แต่ว่าฝรั่งจะออกเสียงไม่ใช่ sure แบบนี้ เขาจะเป็น yes sure sure มันจะเป็นเหมือน sure S U R E นะคะ จะออกเสียงเหมือนไม่ sure แต่เป็น sure yes sure I will see you later I will see you later นะคะก็บอกว่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน Cathy บอก see you Sam see you Sam ได้เลยนะคะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในเรื่องของการยินดีใช่ไหมคะที่ครูให้ไปอ่ะเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ยินดีก็คือเราพูดเป็น congratulations อย่าลืมเติม s congratulations on หรือ congrats เราเติม s นะคะแล้วก็ on อะไรก็ตามไป เช่น congratulations on your winning the scholarship congratulations on your winning the prize ถูกไหมคะ ได้ชนะรางวัลมาหรือ congratulations on your passing the entrance examination สำหรับการสอบผ่าน entrance หรือ congratulations on your promotion ในการเลื่อนตำแหน่ง ถูกไหมหรืออาจจะเป็น uh, congratulations on your success ก็ได้นะคะ ก็คือดีใจกับความสำเร็จของเธอด้วยนะคะ หรือว่าเราพูดเป็น pattern ว่า I'm happy you did it ก็ได้ I'm happy for you ฉันดีใจกับเธอ หรือ I'm glad ก็ได้ที่แปลว่าดีใจนะคะ I'm glad you did it เนาะหรือเราอาจจะพูดเป็นแบบ I'm proud of you ก็ยังได้นะคะ ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็อีก pattern หนึ่งที่ครูฝากไว้ก็คือ please จำได้ไหมคะ please give ตามด้วยคน แล้วก็ตามด้วย my congratulation เป็นการฝากความยินดีค่ะว่า please give เช่น please give him my congratulation please give her my congratulation ใช่ไหมคะ แล้วก็ please give Nan my congratulations แบบนี้นะคะ ก็คือจะฝากความยินดีใครไปก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะฝากทักทายก็พูดว่า please say hello to them for me please say hello to them for me นะคะ วันนี้ครูให้ pattern ไปหลายตัวเลยลองไปฝึกใช้ดูนะคะ แล้วก็ how time flies นะคะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ เร็วจริงๆเลย เวลาเหมือนบินได้นะคะ ไว้คราวหน้าครูจะมาสอนสำนวนพวกนี้ให้นะคะ how time flies นะเวลาบินได้นั่นเอง ผ่านไปไวจังเลยนะคะ ก็วันนี้ครูนานะคะ พัฒนินพัสริสอนและอาจารย์มนทิการสุขขวัญคงต้องขอลาไปก่อนนะคะ ตรงไหนที่ไม่ทันนะคะ หรือว่าอยากฟังซ้ำเราสามารถไปฟังได้ในช่วงเย็นอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนช่วงเวลาประมาณหกโมงในวันเดียวกัน และก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ได้นะคะ วันนี้ต้องลากันไปจริงๆแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในทุกศุกร์นะคะ กับรายการ